จ้าสามสิบหกบาท เอาเอา หนูเห็นป้ายสี่สิบอ่ะ แต่แต่หนูเห็นป้ายสี่สิบนะนี่ไงลูกหน่อไม้สี่สิบบาท เอาข้าวเหนียวสิบบาท อันนี้สิบ จ้ะ เดี๋ยวหนูมาเอาข้าวเหนียว ข้าว ลูกเข้าไปแล้วไม่เจอใช่ไหมไม่เจอหนูอ่ะ
นะ แค่ลงมาไม่ได้เจอเลย
อืม หลุดเมื่อไหร่อ่ะ
ฮะ
หลุดเมื่อไหร่
หยุดเหรอไม่รู้เลยไม่อยู่คนน้อยอยู่นะ
ดีไม่แอบดีนะ
ร้านยังไม่เปิดนะข้างบน
เออเหรอ อยากกิน
เนี่ยทำไมไม่ไม่ทำผมให้เรา
ซุปหน่อไม้ไม่เหรออืม
ผมไม่ทำสีเราไม่ยอมไม่แต่อารมณ์ไม่ทำไม่ทำ
ปล่อยปล่อยธรรมชาติ
ผมยาวนี่ว่าจะไปตัดอยู่ยังไม่ไหน
จากแบบไปได้เนี่ย
ไปตัดแล้วก็ไม่
บำรุงเนาะ เพราะว่าที่ปลูกสีประจำ ปลูกสีแบบ
ต้องมาต้องวันหยุดนั่นแหละ
อืมอืม
ถ้ามีเวลาพักชั่วโมงเดียวจะทำอะไรทัน
ชั่วโมงนี้ทันหนู
ทำอะไรทัน
นวดที่นึงกับตัก หนึ่งชั่วโมงเอาข้าวไปนั่งกินด้วยไปพักที่ร้านก่อนหนูนวดให้
ไม่ กินกินด้วยสระผมด้วย
ว่า ก็กินไปหนูก็หนูก็นวดหัวทำผมไม่ที่นะ ชั่วโมงนึง ขึ้นไปเลยทำได้ชั่วโมงนึงอ่ะ จ้ะจ้ะ ค่ะค่ะ อืม เดี๋ยว ซุปหน่อไม้อิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวค่ะ ไป จิ้งหรีดเป็นจิ้งหรีดอะไรซุปหน่อไม้ครับข้าวเหนียว เปรี้ยวค่ะ แซ่บ แซ่บมากแม่ วะ ลูกค้ามีทุกวันนะ เมื่อวานก็ยอดเงินเข้าร้านก็เกือบหมื่นนะ ไม่เห็นจิ้งหรีดไหม
แต่เป็นมองมา
จิ้งหรีดไร้เสียง
แต่มองนะ
เออเออไม่มันวิ่งวิ่งอยู่เมื่อกี้
มีนะบางทีลูกค้าเขาแบบ
ขนาดต้นปลอมนะถ้าต้นจริงจะมีเยอะกว่านี้อีกพี่
เขา เขากินเขาเอาขยะ เขาขยะอะไรเนี่ย
ปกติมันมีทุกที่แหละ มันมีทุกที่แหละ เงินเดือนไปออก โอ้พี่ออกยัง จะเข้าใหม่แล้วใช่ไหม ออกแล้วก็เข้าเข้าแล้วก็ออก จ้ะ มันนวดทรีทเมนต์อะประมาณสิบนาทีตัดประมาณสิบนาทีเช็คทรงประมาณสิบนาทีที่เหลือก็เป่าไดร์จ้ะไม่เกินชั่วโมงหนึ่ง ห้าร้อยเนาะ ถ้าอบไปน้ำมันจะต้องเลย มันนวดให้ดีกว่าห้าร้อยก็คือทรีทเมนต์ทรีทเมนต์สปาเย็นสิบนาทีที่เตรียมค่ะ ตัดประมาณสิบนาทีเช็คสิบนาทีไดก็สามสิบสี่สิบ ค่ะถ้าอบไปน้ำก็พันสองแปดร้อยประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าครีมมันคนละตัวนวดมือกับไม่นวดมือมันต่างกัน ถ้าไม่นวดมือก็เข้าเครื่องอบเข้าเครื่องอบแล้วผมมันก็จะฉ่ำน้ำกว่าครีมมันก็ต่างกันเหมือนเราเหมือนเราซักผ้าซักด้วยมือซักด้วยเครื่องมือ อยากกินมากครั้งแรกนะเนี่ยตั้งแต่ครั้งล่าสุด เราเพิ่งมาได้กินครั้งแรก
ไม่ค่อยเห็น
อืมแต่มาซื้อไปกินบนร้านวันนี้วันนี้มีช่างมีช่างหลายคนแล้วไงก็เลย
เขามาขายคนเนี่ย
ถามรวมเจ้าของร้านด้วยเป็นหนึ่ง รวมลูกค้าด้วยก็เต็มร้านแล้ว ไปแล้วค่ะไว้เจอกันค่ะพี่ขอบคุณค่ะ แซ่บ อิมพีเรียลเวิลด์ค่ะอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวค่ะ food court ฟาสต์ฟู้ด food time ก็ฟาสต์ฟู้ดแหละศูนย์อาหารค่ะอันนี้ลิฟต์นะคะ ก็เจอเลย นี่ทำเล็บ แซ่บอร่อยมาก กาแฟดีไหม อยากกินเอสเปรสโซ่ร้อนแก้วหนึ่งค่ะ พี่สแกนกี่บาทคะกี่บาท จ้ะ เฮ้ยอันนี้ปรุงแล้วเรียบร้อยหรือเปล่าอ๋อยังเนาะไม่ได้กินไม่ได้กินนานลืมละ เอ๊ะปกติก็ใส่ครีมกันไหม
ไม่นะคะมันเป็นปกติ
เอสเปรสโซ่
ใช่เพราะว่าปกติเขาไม่ปรุงมันยกเลยทีเดียวใช่แบบว่า
ชาดำ
มันเข้ม
แต่ว่าถ้าแบบเย็นก็ใส่นม
อ่าใช่
อันนี้พี่พี่ใส่นมนิดนึงได้ไหม
ใช่
หวายแล้วครีมอ่ะครีมเทียม
ก็ไม่ได้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค ถึงมาสับสับกินให้ได้ชุ่มกระชวย จริงเมื่อเช้ากินอะไร
ไม่สบายเลย
เนาะ
เป็น
หวัด ไอไหม
ไอไอแน่นอนไอเจ็บที่คอ
ว้าย
เพิ่งหาย
เนาะ
มันมันคันคอแบบคอไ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 อ
เออ ว้าย
จริง
อย่าเลย
ไม่เคย ไม่สบายไม่ได้คนเข้าไปไอไอเลยทรมานมากคุยกับลูกค้าไม่ได้ต้องใส่แมสตลอด
อ่า นี่พี่ต้องใส่แมสตลอด
ยายากินไม่กินอะไร
กินกินทั้งสามอาทิตย์เลยเหรอ
ใช่ตั้งแต่หลวงพ่อลงกฎมาพี่ตั้งแต่นั้นอ่ะหนูเพิ่งหนูเพิ่งไปลิป
โอ้ พายุเข้า
ได้สามวันอ่ะเสียงหายเลยเสียงแหบเลยงงไม่เคยเป็นแบบนี้มาตั้งแต่มสามที่จำได้ที่เสียงแหบๆเนี่ย
โอ้พี่เคยพี่เคยสามเดือนอะ ไอร้อยวันอะ
ถ้า
ครั้งแรกในชีวิตพี่นะ
ถ้าปกติคนที่ไม่ค่อยป่วยแล้วเวลาเป็นเวลา
ใช่ไหม
จะเป็นแบบเรื้อรังอะเป็นเดือนเดือนสองเดือน
พี่หนุ่มพี่เป็นบ่อยเนาะแต่วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน
ว่าค่อย สองปีจะไม่จะเป็นไข้อีกครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเราไม่ค่อยป่วยไง
ใช่แต่หลังเพราะว่าตั้งแต่หลังโควิดมาว่าเป็นเป็นหวัดบ่อยรู้สึกเป็นหวัดบ่อย
ค่ะ ทั้งทั้งที่ก็ไม่ได้ตากฝน
ใช่ ปกติอะพวกวิตามินซีอะไรเงี้ยเราก็กินได้กิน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 เป็นยาที่เขาบอกว่าวิตามินซีเป็นยาของอาหาร
ค่ะ มีมีแต่มันก็มันมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เขาบอกว่าถ้าเรา ถ้าเรากินเยอะเกินไปอ่ะมันมันร่างกายมันก็ขับออกมาดีเขาบอก
ใช่ค่ะ
บอกนะคะปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ย
เหงื่อเหงื่อด้วย โชคดีแล้วล่ะหายไวเนาะ
สามอาทิตย์ไม่ไงคุยกับลูกค้าไม่ไม่ได้เลยอ่ะจะคุยกับลูกค้าได้เสียง
แต่เราไม่ขั้นมาทำงานได้
ใช่ไม่ไม่มีไข้แต่แต่ไอไม่ได้เจ็บคอด้วยนะพี่ถ้าไอเป็นเป็นที่คอหนูเจ็บคอเลยนะก็คือหนูสองสามวันหนูแทบไม่ได้นอนเลยเพราะมันไอมันต้องเอายาแก้ไอนอนไปข้างๆกับขวดน้ำ
อืม เออ อืมใช่ทุกคืนนี้พี่ก็อย่างนั้นแต่วันนี้พี่ก็ดีกว่าเมื่อวาน โชคดีแล้วล่ะ
แต่ถ้าแต่ถ้ามันเป็นไข้อ่ะถ้าอันนี้มันก็น่าจะหายไม่ได้ไอ
อ่า
ขนาดเป็นปกติหนูไม่ชอบกินเย็นอ่ะน้ำเราปกติอ่ะตั้งแต่เย็นงานมันก็ไม่ก็ไม่เย็นก็กินน้ำธรรมดาผมบอกว่าเออของมันของพ่อแม่ของผมก็บอกว่ามันไงเลยเป็นพ่อที่เขามาร้องเพลงแล้วเรามันติดนะเราจะโกง
เนาะ ตะเบงเสียงมีส่วน
มันเป็นยาคือสามารถใช้เสียง
ใช่เราเราเราเป็นคนเสียงเบาอย่าฝืนเลย
แต่ถ้าร้องเพลงที่ที่
ได้ยินอยู่ปกติสด
เราจะบัวลอยเราเป็นเราเป็นแบบ
ไว้ไว้มาใหม่ ปิดไปเรียนเบอร์แล้วค่ะเอาเด้อ โอ้ย ชั้นล่าง ไม่ประตู ทางเข้า <coughs> อิ่มแล้วจ้าเช้านี้นะคะข้าวเหนียวซุปหน่อไม้กับกาแฟเอสเปรสโซ่ร้อน <coughs> จริงๆทำไมไม่นั่งกินที่ร้านเนาะลืม เขาไม่ค่อยไม่เคยคุยกับน้องร้านกาแฟเลยนะครั้งแรกถ้าถ้าวันหลังก็ไปกินอย่างนั้นแล้วก็นั่งเมาแป๊บนึงนะสี่สิบบาทไม่ต้องเอาแก้วกระดาษมาด้วย ฮัลโหล น่ะสวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ยอิ่ม กินข้าวเสร็จแล้วก็จะกินยาวันนี้ลูกค้าเฮงๆปังๆตรึงๆนะคะ